กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านไอ้จอนแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มาหาไอ้แม่เฒ่าบุญมีพ่อพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อพี่น้องเนาะก็ ไอ้ มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็เห็นแม่เพิ่นน่ะแม่เฒ่าบุญมีนะอยู่จากช่องอื่นพ่อพี่น้องไอ้เนาะเพิ่นก็เลยว่าเกิดความสงสารเพิ่นพ่อพี่น้องไอ้นะ เพราะว่าบ่าวแอก็บ่เคยมาสัมภาษณ์ด้วยตัวบ่าวแอเองจักเทื่อพ่อพี่น้องก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแอไซบุรีเนาะก็ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นพ่อพี่น้องไอ้เนาะก็ได้ นำเงินส่วนหนึ่งมามอบให้ทางแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเว้าว่า แม่ตู้เพิ่นน่ะจักเพิ่นป่วยเป็นโรคอิหยังพี่น้องแม่เฒ่าบุญมีนี่แหละ แต่ว่า FC ก็อาจจะฮู้อยู่แล้วพี่น้องเนาะว่าแม่เฒ่าบุญมีเพิ่นเป็นไผก็อาจจะไปเบิ่งแบบช่องอื่นก็ได้เพราะว่าบ่าวแอก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพ่อพี่น้องเนาะก็ได้ ถามข่าวหรือว่าถามทางมาพี่น้องเนาะแล้วก็เอารูปให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ส่งรูปมาให้บ่าวแอไซบุรีเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอไซบุรีสิพาไปสบายดีแม่ตู้เพิ่นแล้วก็ไปสอบถามเรื่องราวเพิ่นพร้อมกันพ่อพี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ดีมกดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ยที่มื้อนี้ก็ได้เป็นเกียรติหรือว่าเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาเห็นแม่ตู้เพิ่นก็อยู่กับลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่น่ะเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็ บ่หลังบ่ใหญ่ปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยไฟก็ยังบ่มีเนาะแต่ว่าก็เข้าแผงโซลาร์เซลล์เนาะอยู่ด้านหน้าเพิ่นก็ปลูกกล้วยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลูกกล้วยปลูกผักปลูกหญ้าอันนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะปลูก อ้อยปลูกหยังพี่น้องเอ้ยนะ บ่ฮู้ว่าแม่ตู้เพิ่นน่ะอาศัยอยู่นำไผแหน่พ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อแม่เด้อสบายดี
โดย
โดยสบายดีสบายดีเอ้ย
สบายดี
ขออนุญาตเด้อ <laughs> โดีย
สบายด พ่อแม่เอ้ย ทุก
แม่เฒ่าบุญมีบ่นี่นะ
โดย
อืม
ทุกข์ยากปากมองและพ่อแม่เอ้ยคู่มือนี่น้ำตองตอกน้ำตาไหลคู่มือ
โอ้ โดย
ขึ้นมันให้มันห้องกับผู้ขานั้นน้ำตาผู้ขาบ่ได้เอื้อนผู้ขาเมื่อยแล้วความให้นะ
เจ้าให้เป็นหยังยังให้แบะ
บ่ให้มันก็ตำมาใช่ลูกหลาเอ้ย
ทำมาใส่เนาะ อืม
บ่แม่นแม่ตั้งต่ออยากให้มันตำมา
มันต่ำเนาะ โดยอยู่กับลูกสาวบ่นี่นะ
โดย
ลูกสาวเนาะอยู่กันสองคนนี่บ่เอ่ย
อันนั้น
สี่เนาะเพราะว่าเด้อบ่แอนะอันนี้บ่แอเองอันนี้เนาะเพราะว่าบ่แอบ่เคยมาจักเทื่อเนาะกะ
โดย
มื้อนี้กะ บ่แอนะกะได้เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้ทางอันแม่ตู้
โดย
ก็เลยว่าได้เข้ามาถามทางมานี่แหละ
โดย
โดย
ได้เข้ามาถามหาเจ้าเนาะเพิ่นเห็นจากช่องคนอื่น
เออ
แล้วก็เพิ่นอยากฝากเงินมาซอยหั้นนะว่าเห็นแม่ตู้น่ะป่วยเป็นโรคหยังเกาะ
โดย อัน
คันได้ยินเสียงดังแน่บ่ได้อยากเป็นลม
ลายเป็น
อยากเป็นลมบ่ค่อยเว้าเสียงดังบ่นะ
โดย
ฮะ
บ่ธรรมดาคันว่าได้ยินเห็นคนตีคนฆ่ากันเฮ็ดเวียกบ่ได้
เออ เออเห็นคนตีคนขาเนาะโอ้ตกใจเนาะ
ว่างปีกายนี่ก็เห็นรถตำรถ แล้วก็ทางผัวก็ปลิวลงแต่รถจักรหันรถมอเตอร์ไซค์
อื ม
ทางเมียก็ปลิวลงแม่ก็ล้มอยู่กับที่
อืม
ผู้เมื่อมาไปหาบอกคนคนตายเด้อบ้านเฮาคนตายเด้อ
อืม
แล้วอยู่หน่อยนึงเขาก็โทรเอาตำรวจมา
ลูกหัวใจวาย
อืม เป็นโรคหัวใจวาย้
ผู้จะผู ตำหันก็หาบ่ทันชับ
อืม แม่ตู้นี่อยู่นำกันเอื้อยก็ มีอันลูกมีเต้าเนาะ
ม
โดย
แล้วก็
ีพ่อแม่
เพราะว่าบ่าวแอน่ะบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะบ่าวแอสิถามคืนใหม่เนาะทุกอย่างเพราะว่าบ่าวแอบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเนาะแม่ตู้
และ ลูก พ่อแม่อย่าพาถามเด้อผู้ข้าเล่าพื้นมา
โดย
ความผู้ข้าทุกข์ผ่านมา
โดยโอ้ยบ่พาวให้บ่พาวให้แม่ตู้เอ้ย
คันบ่ให้ลูกเอ้ยคันบ่ให้มันก็ย่อยออกมาหัน ครึ่งเอาไว้ก็บ่อยู่
อื
ลางเทื่อก็ดึกๆมา
ม
แต่ละคืนคันคืนได้คิดนอนบ่หลับเลยลูกมาเคี่ยวหมากปากกับอันนี้แหละ
อื
อัน
ลางเทื่อก็
ม
ลูกหันนอนลูกกับหลานนะบัดโต
โดย
ลางเทื่อ
ใหญ่แต่โตผู้ติดยามันไปนอนห้องเบื้องนั้น
ลางเทื่อก็
นอนเบื้อง
อืม
ดึกๆมาแล้ว
นั้น
จับขันหมากแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้ แต่กี้แต่ก่อนน่ะ
อยู่ดินเพิ่นพูนอยู่ในบ้าน
อยู่ดินเพิ่นอยู่
เมื่อ
ดิน
พุ่นเลย
ก่อนบ่
ลาน
ผู้นี้กำลังชอนเช้ายังน้อย
อืม
คันว่าตื่นมาเมื่อเช้าแล้วปั้นกินข้าวพาแม่เขาปลาหน่อไม้ แม่สิเล่าแต่กกแต่เก่าเด้อ
โดย โดยโดย
พาแม่เขาหน่อไม้ปลาหน่อไม้ สิหาอันได้และชำนี้แล้วพากันหามาสองคนแม่ลูก ลูกก็เต็มช่องเป่าผุย แม่ก็เต็มช่องเป่าผุยจนแม่เจ็บแม่โชว์คู่มือนี่หมดลูกหย่อน
อื
ปัวนั่นน่ะกินยาไปชังก็บ่เซา
ม มดลูกหย่อนเนาะ
เฮ็ดเวียกหนัก
และ
อืม
บัดนี้
11 12 โมงก็บ่ได้นอนต้มหน่อไม้
บ้านเมืองเพิ่นนอนชะงัดติ้งอยู่เดือน11เดือน12หมู่เฮ็ดเวียก
แต่กี้แบบ บ่มีไผในบ้านนี่
แล้วก็
ใต้ตะเกียงซ้อมหน่อไม้หั้น
อืม
และวันนี้หั่นบ้านเมืองเพิ่นนอนหมดต่อให้บ่ได้นอนแล้วของหน่อไม้ซำนี้เด้แหนงมัน
อืม
ไปหามาต้มขายให้บ่มีนา หาข้าว
ก็คือคุมื้อนี่แหละ
หาข้าวกิน
ซื้อข้าวกินบ่ซุมื้อนี้เอื้อย
โดยคุมื้อนี้ก็ซื้อ
ซื้อถึกเบิ่นซื้อก็ซื้อถึกเบิ่นคอก็คอมื้อใดหาบ่ทวงบ่ทันแล้วก็ซี่หามื้อก็นั่งอันนี้ก็ข้าวเพิ่นให้ก็น้องเพิ่นนี่แหละหากแต่ว่าข้าวหันมีพออยู่พอกิน
อืม โดย
เพิ่นให้ก็ไปเกี่ยวน้ำเพิ่นนะจังให้แล้วก็มันเอาหักไม้
ข้าวเพิ่นให้
ให้เพิ่นนะผู้ข้าไปตลาดไป
อืม
หากยังบ่ได้ไปซี
ชื่
อืม
อหักไม้ยาดีวินแม่เอ้ยมันว่าเห็นแม่เฒ่านั้นมาขายยาดีวินแล้วชื่อมาให้เฮาได้เด้อ แล้วชื่อแล้วมาให้แล้วบัดนี้ผู้นั้นแปลว่าคอยวินหัวแล้วมาใบให้เพิ่นนั้นช่องอัน
เป็นวิน
อืม
แล้วก็ทางเกี่ยวข้าวน้ำเพิ่นแน่แล้วก็ได้หมดเท่านี้แหละ
อืมเพิ่นให้สองสอบบ่หรือสอบเดียวเอื้อย
สองซอก
ช่องชอบก็บ่ได้เต็มเขาเก็บน้ำแน่
สองสอบ
ข้าวเก็บแน่
ข้าวเปลือกบ่หรือข้าวสาร
ข้าวเปลือก
ข้าวเปื้อ
อ๋อ
บ่ทันได้ไปซี
แล้วก็เอาไปเอามาก็ เอื้อยน้องก็หายแล้วบัดนี้ นี่ไล่นี่จากบ้านจากเมืองจากดินจากดอนดินคอยชื่อเป็นโกดเป็นลานให้นี่เด้อจากดินคนนี้น้องสาวลูกพอเดียวแม่เดียว
อืม
และผู้ให้อันนี้เนาะลูกสาวไปเกี่ยวนำในลูกพ่อหน้าแม่นำกัน
อืม
และนี่นะอย่ามาใกล้มาเหือดินดอนกูไม่จากนางเลงกูบ่ยังให้อยู่จะน้อยเพิ่นว่ากูเลี้ยงแม่จากนางเลงคันมีเงินหันแม่อยากถ่ายเอาไว้ก็ฮูกเขาหันเดี๋ยวนี้
อื
แม่บ่มีเงินลูกเอ้ย
ม ถ่ายรูปเขามาไว้
โดยและเจ้านายมาให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้
เอ้ยน้องผู้ขาเป็นอะไร
อืม
และ ชุมเพิ่นไปขาย ไปขาไปขายเป็นกบเป็นป้าลูกพวก
เดี๋ยวตาเจ้าน่ะเป็นบ่ได้มาแต่เกิดบ่เบะ
บ่
บ่
ถูกหยังนั้นน่ะ
มันเป็นประโด
เป็นประดงเรื่องเทื่อหันไข่
งเขา
คือแตกดอก
ตาเจ้านี่ได้ข้างขวานี่ได้เบะ
เออ เออ
นั่นน่ะหน้าผากเจ้าได้ซะ
แล้วมันเป็น ฮะ
หน้าผากเจ้าถูกหยังน่ะ
ใช่
ขมากบ่หรือว่าอันถูก
อันนี้บอก
เลือกเอาอืม
จักลูกจักถึกไปชัก
หลานนี่แหละมึงเถื่ออันผู้ใหญ่ๆมึงเถื่อมันข่มลงแล้วมันก็ต้องทับใส่แปะนี่หลายเถื่อ
อืม เจ็บ อืม
ลังเทื่อมเฮ็ดแบบนี้
สุกไว้
หลานลูกเจ้านะ
โดย ผู้ใหญ่ผู้ติดยา
และ บอกเพิ่น
เออเจ้าคือบ่ไปบำบัดเฉย
เอาไปชังลงเอ้ย
เพิ่นอยากได้ฮอด4-5 ล้านเอามาแต่ไส
เออ
และบัดนี้ละ
ในลูกน้องสาวเพิ่นก็ไปขังได้2 ปีแล้วไปกินไปส่งขนมให้ลูกเห็นนั่งกินข้าวอยู่ในเนาะ
แล้วก็
เพิ่นอยากได้ฮอด 4-5 ล้านเจ้าโตเป็นบ่มี
บัดนี้เพิ่น ให้เพิ่นให้แน่และบัดนี้หันแม่ละไป
อืม
ตะกี้หันไปกับผู้นี้แหละมันไป พอดีช้อนเช้าเลาะแต่เหนือตลอดใต้เลาะแต่ใต้ตลอดเหนือย่างดังถามดำบ่มีบนอยู่
สรุปว่าซุเจ้าน่ะแบบซุมื้อนี้แม่นทำมาหากินกันแบบใดซะเอื้อย
หากินก็ขุดกระปูขาย
หาก็หา หากระปูหาหอยแหละได้มาเลยชื่อเขา
พอ เออ
คำว่าผู้ใหญ่ฮะมันได้เงินมาบักกะมันก็ไปซื้อเนี่ยมันมักนั่นแหละแม่
เอา
อืม
ว่าแม่
ไปเอามามันก็ขอน้ำเจ้าขอน้ำเจ้าบ่ได้มันก็หายเจ้า
เคยตีทั้งแม่ตีทั้งแม่ตู้อยู่บ่เนี่ย
เออ
เคยบ่
บอกอันแม่เองนี่ฮะ คันมันเว้าคันแม่เว้าแล้วมันบ่ปาก
อืม
คันอันนี้เธอเว้าบ่ได้จักดีแม่เฒ่า
ตีบ่โอ้แฮ่งบาปหนักเด้นี่น่ะไปตีแม่ตู้
แม่หันชุกไว้ชื่อหนึ่งก็มีดมันเองมีดอยู่ไหน พ้นหันจนเหลื่อมมากๆอยากตัดขอนี่แม่ว่ามึงอย่าเฮ็ดได้ คันมึงเฮ็ดนั่นเขาผู้ซื
อืม ไปใช้แม่ตู้
้อดินซื้อดอนให้เราอยู่นี่เจ้านายผู้เบิ่ง
อืม
มึงบ่ได้อยู่นำแม่แต่แท้มึงบ่ได้อยู่ในเฮือนเขาผู้ซื้อดินให้เราอยู่เขาผู้เฮ็ดเฮือนให้เราอยู่เขาสิเฮ็ดมึงฮะ
อืม อืม
มึงได้อยู่เฮือนได้อยู่ย้อนไผก็เดียวย้อนลาวแม่มันเว้าแล้ว
อืม
บ่เฮ็ดมีมันถือ
ก็ยาก มันถือ
มื้อนี้เพิ่นไปทางใดซะผู้นั้น หาอยู่หากินบ่หรือว่า
ไปจะไปใช่ไป
เท่าหลังมาลางเทื่อก็
ไปตามเพลงบ่
บางเทื่อก็ซ้ำนี่หันหากะลุกแต่
อื
นอนแต่กลางคืน
ม
ซ้ำนี่หากะลุก
โดย
กลางคืนนี้แต่หัวแรงกินแหละเขา
แม่
มาไกลคันกินไกลคัน
บัดมาตะลินมาไกลคันก็กินไกลคัน
มารอบดึกกินรอบดึก่
นี ลูกเอารถลูกไปจอดอยู่ห่มได้ไป
บ่เป็นหยังแม่เอ้ยบ่เป็นหยังอย่ามันดอก
โอ้ยตีนรถ
บ่เป็นหยังแม่เอ้ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs> แม่ตู้มักกินหมากบ่
โดย
อืมบัดนี้ที่นี่ตาเจ้านั่นนะได้ไปหาหมอตรวจเบิ่งอยู่บ่หรือจั่งใด
บ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่มี จักจะไปทางไหนหรอกตัว
อืมบ่ได้ใช้ยาใช้หยังบ่
บ่
มันก็เจ็บบ่
อยู่ธรรมชาติแบบนี้นะเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นนั่นแหละ
เจ็บ บัดมันขึ้น
มันไข่
อืม
ก็เจ็บลางเทื่อ
ตูบจนบ่เห็นหุ่ง่
ตื นมาเมื่อเช้านี่น้ำตาออกแล้วเฮาเช็ด
อืม
จน
เจ็บแม่นบ่
แบบ เจ็บมันแฉบคือมักน้ำมักเพชรถึกนี่
อืม
จน
มือตีนกระสั่นของเธอเฮ็ดเวียกหนักได้ตะกี้กอง
มือตีนนี่ก็เฮ็ดบ่ยังสิได้
ตะกี้หันเพิ่นเตะเพิ่นตีเด้หลานชายอันผู้อยู่ดินเพิ่นตะกี้อยู่พุ่นหันแหละเพิ่นตีตะกี้
มันไผติ อืม แสดงว่าเจ้านี่
ถามเงิน 2,000 กีบ
เป็นคนบ้านนี้บ่
เป็นคนบ้านนี่หังลงมาอยู่นำแม่
อื
แม่มาหังแม่หันเสียแล้วเสียได้3
ม
ปีแล้ว
อืม
ลงมานำแม่ แม่มาอยู่พี่
เพราะว่าเด้อบ่แอน่ะไปเห็นจากช่องอื่นเห็นแม่ตู้ไปเก็บอันกระป๋องเบาะตามข้างทางบ่
โดย
หน่อย พอได้กินแค่ปากลูก
อืม ขายได้กิโลเท่าใดแม่
มันคือก็5,000มันคือก็ 6,000
5,000 ไปขายอยู่ไสเซโนพู้นบ่
เขามาซื้อในเฮือน
เข้ามาเอาเงินมันคือก็ได้4,000มันคือก็2,000ก็ขาย
เออ อืม
พอได้เครื่องเที่ยวแล้วก็ขนมให้หลาน
อืม
คนละส่งหลานไปโรงเรียน
หลานลงโรงเรียนแต่ละมื้อก็ ลางมื้อก็2,000ลางมื้อก็4,000มื้อเดียว
ลูกเจ้าหั้นนะ
โดย
อืม
ผู้เนาะ
อ้าวบัดเจ้าได้ซะขออนุญาตอั่นสิถามเนาะแบบเลิกรากับอั่นผัวได้ดนแล้วบ่เอื้อย
โอ้ยแต่ก็ยันลูกหันได้5 ปีแล้ว
อัน
อืม
เฮามาคั่วกรรมเอาเองนะเพราะเพิ่นนี่แหละคั่วกรรม
ช่วยกันเนาะ
โดย
โดย
อื
หาพื้นให้ลูกอยู่ไผก็อันนี้แหละ
ม เอาง่ายๆนะคือดินดอนตอนหญ้านะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้บ่
โดย
โอ
โอ้ดี้หั้นแหละ
บ่าวโอเล่บ่อ๋อบ่าวโอเล่เป็นคนซื้อให้เนาะ
กับเตียงทอง
ทางผู้ใหญ่เพิ่นอ๋อบ่าวเตียงทองพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาบ่อนปลูกหน่อไม้ก็บ่มีหรอก
คันว่าอัน
และแม่หัน
พ่อแม่ช่วยได้หันยังให้ตืมดินให้
ตืมดินบ่
โดย
ทางใดอันนั้นน่ะ
นี่เด้นี่
ข้างๆนี่บ่ เพิ่นจะขายเท่าใดน่ะ
อยากขายอยู่หักจักอันวังหันเพิ่นว่าอยากตืมอยู่ว่า เพิ่นอยากตืมให้40,000ไปฮอดอันปลาเพกอันถึงหัว เบื้องนั้นหันว่าให้
อื ม
40,000แล้วว่าลูกถามลูกสาวว่าปู่สิขายบ่ดินหันเขาเอื้อยอันเขาเอื้อยหันอยากตืมว่าเพิ่นอยากตืมให้เขาเจ้าลูกสาวว่าบ่พร้อมถ้าให้จำเป็นอีหลีจังสิขายว่าซั่น
อืม
ลาวก็มีลูกสาวเดียวคือกันหั้น
อืม
อันนี้หันก็สิ
ถ้าให้จำเป็นก็ถึงรถเจือกรถต่ำเป็นเจ็บเป็นไข้จัง
เป็นขายเป็นเจ็บเป็นไข้จังสิขายอันนี้หัน
ขายนั่นน่ะ
ก็ดิว่าเป็นหนี้เขาได้จังเอาให้เฮาสบ่หันบ่ได้ให้เป็นหนี้เขาแล้วเงินหันออกดอก
อืมก็เลยขายให้ซุเจ้า
แล้วจังให้ อันนี้หัน
อืม
อืม
จะบอกก็บ่ได้ให้ดอกเฮาหันอยู่พุ่นก็ทรมานดินเพิ่นดินอันบ่เฮาอยู่ก็สิซ้ำนี่แหละคันสิลื่นก็น้อยนึงแล้วไปมันไปเป็นห้องเด้
อืม อืม
ข้างมื้อนึงหันเพิ่นอยู่ข้างมื้อนึงหันเฮาอยู่
โดย
หักทรมานหั้นแหล้วเครื่องของนี่
น้ำในได้สาพากันใช้อยู่ไสน่ะ
กินน้ำมันนั่นน่ะลูก
นี่แหละ
อ๋อน้ำก๊อกเนาะ
มากินน้ำอันนั้นแหละต้มเอา
โดย
อ๋อเพิ่นทางให้เนาะ
อืม
คืออั่น แม่เฒ่าบุญมีนี่บ่ที่ว่าเป็นอันอิหยังเกาะมดลูกหย่อนเนาะ
โดย มักหัวใจก็เช่น
อัน อ๋อใจก็เซ็น
มือก็เช่นเฮ็ดไปชังกันยาก
จับไปซั่นก็คันสดบ่วงก็เพื่อฮอดปากก็เหี่ยว
เหี่ยหมด
อือลางเทื่อก็
อืม บัดถ้าสมมุติเด้อถ้าสมมุติว่ามีเงินนี่สิเจ้าสิไปซื้อยาไปใดมากินเบะ
ยัก จัก ผู้ค้าก็
อ๋อ
โอ้
บ่จัก
ยคันเพิ่นว่าซื้อยากะ อันคันเพิ่นว่าเงินกีบก็กวดละ200,000 300,000บัดหมดพิษยาก็เอาอีก
คือเก่าเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
คันว่าพอแต่ได้ซื้ออัน ยาแก้ปวดไปสั่งกินหันแพงละ
อื ม
4,000 5,000หันเป็นได้เงินเป็นอยากประหยัดไว้ใช้ข้าวกินข้าวกินก็บัดฮอดยามลงไร่ลงนาเนี่ยเพิ่นว่า สอบหนึ่ง800,000 900,000กินเงินไปกินบ่เป็นคันบ่กินข้าว
แม่นๆ พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่นะ
กินกับต้มหมี่นั่นแหละ
ต้มหมี่บ่พอดีมาอั่นเจอจังหวะเพิ่นพอดีเนาะ
<laughs> กินกับ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พากันไปทางไหนบ่
บ่เพิ่นไปตลาด
ไปตลาด
ไปขายกระปูหั่นน่ะกระปูอันตัวไปขุดว่า
ได้จักพัน
ห้าถุง
ได้จักพันแม่
อ้าวของหนึ่ง5,000 ห้าถุง
เออ ไปขุดเมื่อวานนี่บ่
เออมาแล้วบ่พอได้ยินอยู่บางหำว่าแม่เอ้ยไอโอดีมาว่ะแล้วก็
บ่
เออ
หมู่เพิ่นหั้นผู้หนึงจังแม่นไผแหละบ่เคยมาจักเทื่อว่ะ
แม่นบ่แอเองเนาะมาวานนี่นะ
มันก็ ผู้ลางคนก็มาอยู่เฮือนหลังนี้เพิ่นช่วยแล้วก็ ว่าแม่ให้ลืมบุญลืมคุณบ่ได้เอาเงินให้เพิ่น
อืม
แม่หั้นบ่มี
ห่างมีเป็นดีแล้วลืมบุญลืมคุณว่า
เขาว่าดินนี่ก็เพิ่นช่อยเฮือนก็เพิ่นช่อยเขา
เพิ่น อัน ดิน
อืม
ว่าโอ๊ย เอ้าเจ้าอยากได้เฮือนเจ้าเฮ็ดเองเจ้าอยากได้ดินเจ้าซื้อเองแม่ว่าผู้ข้าไปยกให้เพิ่น
อันนี้หั่น มีแต่ว่า
เดี๋ยวเด้อแป๊บ อ่ะโอเคต่อกันเลยไว้เนาะพอดีบ่แอมีสายเข้าเนาะ ก็คือซุมื้อนี่ก็มีแต่ไปไสก็ไปนำกันบ่เอื้อยสองแม่ลูกนี่นะ
เออ เออบ่อยากให้ไปผู้
โดย
เออ
เดียวย้านขี้ม้าขี้กาวเด้
แม่นๆๆ
ย้านขี้ม้าขี้กาวบัด
อันตรายเจ้าได้ซะบ่ย้านบ่ซะ
ย้านหั้นแหละหั้งเฮ็ดแนวใดคะ
ย้อนมันย้านแม่บ่ให้ไปผู้เดียว
อื ม
บัดยามแล้งจักหน่อยไปนำไข่มดแดง
พายไปนำ
อื
คันมาอีกกะ
ม
ไข่มดแดงตื่นจักหน่อยก็สิพ้อดอกไข่มดแดงค่ะ
อื ม
บ่ได้อยู่ไปแบบนี้แหละ
ไปตลอดเลยแหล้วเนาะไปตลอดไปซุมื้อแม่นบ่
นี่น่ะ
อืม
คนแม่ขนมนั้นตอนนั้นยังมีคนไหล
คนใหญ่สูงดำ
อืม ไล่เจ้านะ
จนป๊อบไปข้างเมืองนะแล้วมันก็ขี่รถจักรเมื่อพุ่นแหละเมื่อทางแบงเมื่อตลาดพุ่นแหละ
อืม อื
ย่านหันบ่เว้าแบบนี้
มเขา
ของดอนอันนี้มันเปลี่ยวเด้
แม่นเจ้าก็ระมัดระวังนะไปหั้นไปนี่ไปป่าไปดงก็ถือมีดถือพร้าไปนำ
ของป่าน่ะ
โอ้ถือไปแม่บ่ได้ให้ไปผู้เดียวจักเทื่อ
ถือมีดถือผ้าได้สิไปแพ้เขา ผู้เดียว
อ๋อป้องกันตัวเองเนาะเป็นไดเจ็บหัวเข่าบ่แบะ
อาโก เจ็บหัวเข่าเจ็บทั่วหมด
ฮะ
นอนกลางคืนแล้วบี
เจ้าอาบน้ำอยู่บ่แข้งขาเจ้าคืองามเด้อเบะ <laughs>
อะอยู่ก็มืออะ
เฒ่าแล้วเนาะมันก็เหี่ยวมันแล้วนะ
มืออะมือบ่อะนี่
เจ็บอยู่บ่นี่เบะตีนมือเจ้านะ
มือนี่มันถึกน้ำบ่ได้
เจ็บบ่มือเจ้านี่นะ
เออ
มันแตกมันหยังนะ
กลางคืนนี่แม่คืนนี่แม่บ่ได้นอนนำตัวนี้แหละแจ้งกับตา
อื ม มันเจ็บมันบ่มันแตกบ่
มันเจ็บมันกัดมันแหน
อื ม
อยู่
เจ้าบ่ได้ทาหยังเลยบ่
บ่มี จักขาไปซะ
อืมเดี๋ยวเทื่อหน้าเดี๋ยวข้อยสิซื้อวัสลีนมาให้
อันนั้น
โดย
อื
อาบกับมืออาบมือบ่อาบอันนั้นของไปหาขุดกระปูเนาะ
ม น้ำมานะ ประหยัดน้ำบ่อาบตะเวียงตะเว็นเบ
บ่แม่นลูกแม่
เบิ่งเท้าเจ้าน่ะงามคักแน่นี่นะ
<chuckles>
<laughs> พยายามอาบน้ำเนี่ยแบบมันแตกมันหยังมันเจ็บเดี๋ยว
มืออาบมือบ่อาบนั่นแหละ
อืม
เราสิซื้อวัสลีนมาให้เนาะ
โดย
ไว้ทามันแบบมันมันหยังหั้นนะแบบ มันจั่งผิวบ่แห้งปานใดนะมันจั่ง
อืม
อันมืออันโตดีก่อยหั่น
บ่เจ็บหั้นนะ อืม
ขี้เข็บ ขี้เข็บครบแต่ข้าวตะกี้
มือตัวมันกุดนี่ได้
อืม
อื
คบตั้งแต่ผู้นี้อายุหาก็ได้2ปี
ม อืม โดย
และ อันนี้หันก็สิเป็นหั่นล่ะ ไปหาเก่ามากระบอก
มันก็เลยกัดบ่
และบัดนี้เชียนเฉียบจังไงบ่
อื ม
น้ำกัด
มากระบอกกับคนในบ้านนี่แหละซื้อว่าโลละ10,000ไปเก็บแล้วก็หามาพาอยู่เฮือนไปเลยในเด็กกะ
อื
หากะพาแล้ว
ม
พอได้เครื่องเคี้ยวนะ
พอได้แต่เครื่องเคี่ยวซื้ออยู่ซื้อกินเลยเนาะ
โอ้ บ่มีทุนบ่มีหอนลูกเอ้ยคันจะมีทุนมีหอนยังไข่ยังชื่อข้าวชื่อน้ำกินปะ
อืม อืม
เอาไว้ เมื่อเดือน10นี้ให้แต่แรกข้าวชอบละลาน
สอบละล้านโอ้ยฮอดบ่บ่ฮอดแล้ววะ
อ๋อคำยังบ่ฮอด
700,000 800,000นี่แหละประมาณนี่แหละกระสอบหนึ่งเนาะข้าวอะ
อืม อืม
เออมันก็สิปานหันแหละคันบ่ฮอดล้านก็ซ้ำล้านแหล้วโตผู้บ่มี
อืม
หมู่ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสียบ่เว้าแล้ว
อืม
หมู่ผู้เป็นหาเงินหาคำไปเห็นไห้เห็นหน้าเขาก็จะกินแล้ว
คือเขาเจ้าผู้ บ่มีไร่บ่มีนาก็คือ
อืม
คนทางในบ้านนั่นเขาเจ้ายังใครว่าลูกเขาไปกรุงเทพอันนี้เป็นมันบ่มีเบิ่นคองคือโตนี่
อืม เจ้าเด้อค่ะเจ้าก็บ่ได้เข้าไปเฮ็ดสมัครงานแถวซิโนบ่เอื้อย
บ่เป็นหยังหนังสือ
เฮา
อืม
เขียนจบแต้มบ่ได้
บ่ได้รู้หนังสือ
เออ
เฮาบ่รู้หนังสือ
บ่ได้เรียนจักอย่างเลยเขียนชื่อตัวเองก็บ่ได้บ่เอื้อย
ก็สิบ่เป็นหั้นพ่อกับแม่บ่ได้อยู่นำกันแต่กี้
อ๋อ
พ่อกับแม่ไปไปไผไปมัน ก็เท่าแต่แม่นี่เกิดมาแล้วก็เห็นเท่าแต่แม่
อืม โดย
จังว่าสุกอยู่ให้ลูกหั้นเรียนหนังสือ
อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่แอไซบุรีก็ได้เข้ามาหาทาง แม่ตู้เพิ่นเนาะก็สิเอาเงินไว้ให้เพิ่นไว้ ซื้อหื้อซื้อยากินเนาะแก้เจ็บแก้ปวดเนาะปวดเข่าปวดแข้งบ่แบะ
ปวดทั่วหมด
ปวดทั่วหมดเลย
อืม
อืมเป็นจั่งใดมันคัดบ่หรือจั่งใดเนี่ยนะ
มันขาด
อื
แล้วเฮาย่างนี่ก็บัดมัน
ม
พลิกแล้วก็เพลอันนั้นก็ขึ้นบ่ล้มก็บ่ได้ลางเทื่อก็วินหัวนี่ก็ นั่งลงเสียก่อนย่างก็ย่างไปใช้คือกันนั่งเสียก่อนคันบ่นั่งแล้วบ่ได้
อืม
เฮาก็เงอไปของ ไปขายไปซั่ง ขายหอยช่องของ
อืม
มันปิ้งวิ่งอยู่เฮือนเขาก็นั่งโยกลงงานทาง วิทย์เฮือนคนนั่งโยกลง แล้วกินน้ำแล้วไม่แห้ง อืม
ก็หลักๆก็ครอบครัวเจ้าก็ มีแต่ข้าวเนาะเรื่องข้าว
อืม
ถือว่ามีแต่หาได้เงินมา10 20ก็ซื้อข้าวอย่างเดียว
โดย
ซื้อข้าวหั้นแหละของ
อืม
อัน
นาก็บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่
อืมเอื้อยจักปีแล้วเจ้าน่ะ
30
30ปลายปี
30 ปลายแล้วเนาะ
31 32นั่นแหละ
อืม
คันลูกผู้ใหญ่อันแม่ว่าล่ะเอ้ยได้เงินได้คำมาให้แม่แน่ลูกแม่ถอนใส่ข้าวใส่น้ำ
อืม
บัดมันอึดมันอยากแล ถ้าให้มันหมดอีหลีแล้วมันบ่ทันกินลูกเอ้ยเฮากินขนมกินข้าวต้มก็แม่นอยู่ดอกมันอิ่มชั่วคราว
อืมบ่คือข้าวนะ
มัน บ่คือเขามันก็บ่ได้สน คันมารอบดึกไปกินตอนดึกมาไกลคันกินไกลคันเจ้าผู้เป็นแม่เจ้าก็อุกใจ
แม่น
แต่ละมื้อข้าวมันยามเช้าบ่ได้อุ่นจักเทื่อแหละมันมาแล้วมันกิน
อืม อืม
แล้วเว้าให้
หมด
หมด
เว้า
นึ่งเต็มติบ อัดบ่เป็นนี่ก็บ่ได้พอกินมันมาแล้วมันกินแล้วหมด
อืม
ชอบเธอกินชอบเธอกิน
โอเค
แล้วบัดนี้หาว่าใช้โอเด้ แล้วโอเด้โทรหา คนอยู่ใช่
อืม
โอ้ยว่าอีต้นมัน ยายบุญมีเด้ แห้งลำบากกว่าเก่า
อืม
คือว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้สิเอาเงินให้แม่ตู้เพิ่นเด้อ อ่ะโอเคพ่อพี่น้องเนาะก็ได้ฟังเรื่องราวของแม่ตู้เพิ่นก็ ถือว่าหนักสมควรอยู่เนาะแม่ตู้เนาะก็
โดย
ทุกข์เท่าใดไปแฮ่งมีแนวช้ำเนาะ <laughs> แนวเจ็บแนวเป็นพ่อพี่น้องนะบ่มีไผอยากอันนั้นดอกเนาะแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเบ้เนาะ
โดย โดย
ก็มื้อนี้นะบ่แอนะสิมอบเงินให้แม่ตู้เนาะเอาไว้เจ้าซื้อหืดซื้อยาหรือว่าเก็บไว้อันเป็นอัน ใช้จ่ายอย่างอื่นก็ได้เนาะไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำก็ได้เนาะเบ้เนาะ
โดยโดย
ก็บ่แอสิ บอกชื่อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะมีอยู่สี่ท่านพ่อพี่น้องเนาะก็มีแม่คำแล้วก็แม่ทองแล้วก็แม่วันแล้วก็แม่พรพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้เห็น
โดย
แม่ตู้เนี่ยอยู่ทางคลิปผู้อื่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาทางบ่าวแอนะ มาช่วยเหลือเจ้าเนาะแบบให้ซื้อหืดซื้อยาก่อนหั้นน่ะเนาะ
โดย
โดยก็เป็นจำนวนเงิน500,000พ่อพี่น้องเนาะ
โดย
500,000กีบพ่อพี่น้องแล้วก็ เงินนี่ก็สิช่วยแม่ตู้ได้หลายมื้อเติบได้นี่นะเนาะ
โดย
เบะ
อาจา
<laughs> โดยมอบให้เจ้าเด้อเบะเด้อ
ธุเด้อบุญคุณคุณ
โดยโดยโดย
ยังใส่กล่องไว้คันนี้
ย่าเอ้ยขอให้เปิดอยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย โดย
บ่ให้ปะบ่ให้ทิ่มผู้ข้าเด้อต่อไปขอให้มาช่วยผู้ข้าแน่ ผู้ข้านั้นลำบากหลายพ่อแม่เอ้ยขอเป็นครูเป็นคนนำ
โดยเนาะ โดย อย่าให้หลายแม่ตู้เอ้ยเฮาก็สิให้นำเด้นี่นะ
บ่ได้ลูกเขาบ่ให้ก็บ่ได้น้ำตาแม่บ่อยู่
<laughs> อืม อืม
ทรมานนะคิดจิตใจหลายคู่มื้อนี่ คันว่าพื้น
โดย
บุญบ่มีจากมือใดลูกเอ้ยใจแม่ขาดย้อนแม่ทรมาน
อื ม โดย ก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานนี่ล่ะแบะเนาะ
โดยสาธุ
ลูกก็สิคอยเข้ามาเบิ่งแล้วก็เทื่อหน้ามื้อหน้าผ่านมาลูกสิซื้อวัสลีนมาให้เจ้าทามือเนาะ
โดย
ทามือทาเท้าเวลามันแตกมันหยังหั้นนะ
คัน ทุก ทุกปีแต่ละปีคันยามหนาวแล้วแบบนี้คู่ปี
อืมแม่นถ้ายามหนาวผู้เฒ่านะผิวแห้งมันหยังมันก็
ใส่ยางติ้ว
โดย
แตกอะเนาะแม่เนาะ
ใส่ยางติ้วไปถากยางติ้วไว้แล้วมันออกแล้วไปใส่
อื ม อืม
และ
มาแล้วติดผ้าห่มผ้าปกนะ
ผู้ข้าหันขอนำได้เด้อขอแต่โทรศัพท์
โทรศัพท์
โดยผู้ข้าขึ้นฮอดน้อง
อ๋อ
น้องมีผู้หนึ่งแม่ห้างแม่ไม้คือกัน
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนาแก่ชื่อนางนวล
นาแก่อยู่ทางใดเบะ
นาแก่พลาน
อ๋อนาแก่พลานบ่
ทางแบกนาแก่ นางนวล
อืม น้องสาวแท้ๆบ่
น้องชาวลูกพ่อเดียวแม่เดียว
สมมุติว่าเจ้าได้โทรศัพท์นี่เจ้าสิไปติดต่อเพิ่นจั่งใดซะมีเบอร์บ่หรือจั่งใดเบะ
เอาก็ คันแม่นได้โทรศัพท์ก็เอาเบอร์มาพร้อม
อ๋อบ่เบอร์น้องเจ้าหั้นน่ะ
ผู้ข้า
มีอยู่
มีอยู่
อ๋อมีเบอร์เพิ่นอยู่
และ ขึ้นฮอดน้องเลยพอได้โทรเยี่ยม
พอได้เที่ยวโทรยาม
อ
พอได้โทรเยี่ยมยามน้อง
ื มโดย
คันลังเทื่อก็
อันนี้หัน
น้องหัน ขอเข้ามาแต่ เบิ่นอื่นเบิ่นไกลได้มาและโทรเอาผู้ค้าเมื่อเอา
โอ้
คัน มีคนมาช่วยผู้ค้าแนวใดข้าวน้ำเธอชอบ แบ่งมือให้น้องหัน10 โล
ปันกันกินเนาะ
ปันกันกินเบิ่งกันปะกันบ่ได้สองคนเอ้ยน้อง
อืม
ตะกี้หันอยู่นำกัน
อืม
ตะกี้อยู่นำกันฮักแพงกัน
ข้าวทุกข์ข้าวยากเนาะเมื่อก่อนเพิ่นไปได้ผัวอยู่พู้นบ่หรือจั่งใด
โดย
บ่
ได้อยู่พุ่นหากแต่ว่
อืมเก็บไว้ก่อนเด้อเว้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
าเลิกกันแล้วกับผัวหากินไผกินมันหากแต่ว่า
อืม อืม
อยู่ได้นำลูก
อยู่ในนำลูกก็ลูกก็บ่ได้อยู่นำแล้วลูกก็ทุกข์ยากคือกันเข้าเนาะ
อืม
น้ำก็ขาดเคินแล้วก็ลูกก็บ่ได้เบิ่งแล้วคุมื้อนี้
อืม
แล้ว อยากโทรหาก็ติดต่อบ่ได้
โอเคโอเคโอเค
โทรเบิ่งว่าเจ็บเป็นบ่อยู่ดีมีแฮงบ่ในนั้นหั้นนะ
อืม โดยโดยโดย
และเอามาให้ผู้ค้าหัน ดำ ให้เอาตั้งโต๊ะมือถือชี้ยาวๆโดย
ทางโต๊ะมือถือ โต๊ะมือถือเนาะรุ่นประมาณเท่า 200,000 300,000เนี่ยเนาะ
มันยาวๆแบบนี้หันบ่แม่นแบบนี้ดอกหากตั้งโต๊ะมือถือหัน
อื ม โดยโดย กดปุ่มอะเนาะ
โดย
และ
เจ้าก็บ่มีติโทรศัพท์เว้ย
มีกันนำกันกับลาวหั้นแหละหั้งเฮาลิ้นบ่เป็น
เออเล่นบ่เป็น
คันลาวเพิ่นบ่ฮู้หนังสือหั้งลาวลิ้นเป็น
และ หากแต่ว่า
อืม
อันให้เอาเสียงดังๆแน่นี่เอาแบบนี้อันนี้
เออ ใช้มาเบิ่งดู
มือถือผู้เขา
บ่มีเงินโทรบ่
อามาแล้วบ่มีเงินเบิกเงินแล้วบ่
ยืมเจ้ายืมเจ้ายืมของไผเนี่ยมาเนี่ย
ยืมของ ลูกหลานอยู่กลางบ้านพุ่นแหละ
ยืมมาโทรยืมมื้อใดมื้อเช้านี่บ่
โดย
เท่าใดรุ่นนี่นะ
จัก เขา
ประมาณ3-4แสนน่าจะได้อยู่พี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อแลงไปส่งเพิ่นบ่
เออ
อืม
แมลงแล้วไปส่ง
เจ้าสิโทรบ่ข้อยสิเติมเงินให้
แบบนี้หันเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นหลุนสมผัส <laughs> คันอันนี้หันเราลิ้นเป็นหาก
เออ
อ่ะ
คัน
อืมๆ
อยากอันนั้นเบอร์โทร
เอาโอเคก่อนเดี๋ยวเบ้เดี๋ยวค่อยสิจบคลิปก่อนมันคลิปมันสิยาวเนาะ
โดย
โดยมันนี่ก็20ปลายนาทีแหละเนาะ <laughs> โอเคแล้วก็
โดยโดย
มื้อนี้ก็ ไอ้ลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อทั้งเอื้อยทั้งหยังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ซุเจ้าเนาะ
โดย
ให้พากันสู้ๆเด้อ
โดย
ถ้ามีผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามามีการช่วยเหลือบ่แอไซบุรีก็สิได้เข้ามาหาทั้งแม่ตู้เช่นกันแล้วก็เอื้อยเช่นกันเด้อ
โดย
โดย
สาธุให้อยู่ดี
คันแม่นนะ
โอเค
มีแฮงเด้อ
คันแม่นมาเทื่อหน้าคันมีโทรศัพท์เขาโทรมาหาผู้ค้าซะก่อนให้รอท่าเด้อ
อื
คันมาแล้ว
ม
อันนี้
ลางเทื่อก็แบบว่านี่แหละบ่พอ
บ่เห็นเนาะบ่พ้อเนาะอ่ะโอเค
คันอยู่ไป คันอยู่ไปสิกินเพียง
แม่นๆๆต้องไปเนาะเอื้อยเนาะ
อืม อืมแม่นนั่นแหละ
<laughs> โอเคโอเคเนาะโดย
อาสาธุให้อยู่ดีมีแฮงเด้อช่วยเหลือผู้ค้าเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีต่อ
โดย
ไปทางใดก็ให้อยู่ดีมีแฮง
ไป พยาธิโรคาให้ ไปมันออกมาไกลเด้ออย่าไปไกลพ่อแม่เด้อ
โดย
อันตรายภัย
ไปทางใดก็ขี่รถขี่ลางเคาะเข็นเว้นหายอย่าได้พบได้พ่อเด้อ
สาธุ
ให้พ่อแต่เงินแต่คำมาช่วยผู้ข้าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อสา
สาธุเนาะเบ้เนาะโอเคเป็นกำลังใจให้เด้อเบ้เด้อโดยสู้ๆเบ้เนาะ
ธุ โดย โดยโดย
โอเคพ่อพี่น้องเนาะ